สวัสดีเพื่อนๆนะคะ Let's Go Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของงานนั่นเองนะคะ เพราะว่าในบางคนเนี่ยเหมือนกับเริ่มมองเห็นลู่ทางอะไรบางอย่างนะคะ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เนื่องจากวิกฤตต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ธุรกิจออนไลน์ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรามาดูกันนะว่าในช่วงระยะประมาณ 1-3 เดือนประมาณนี้นะคะตัวคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มทำธุรกิจออนไลน์นะคะหรือเปล่านะแล้วมันจะโอเคไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามีไพ่ทั้งหมด 3 ใบนะคะ 3 กองขออภัย 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นั่นเองนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะที่เข้ามาอย่าลืมทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ บางทีก็เป็นเพื่อนคนเดิมๆนะที่ทำให้ด้วยต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็เพื่อนที่เข้ามาดูทีหลังก็อย่าลืมไปกดไลค์นะ หรือขอบคุณให้กำลังใจคนที่ทำ time stamp ให้นิดนึงด้วยนะคะ คราวนี้ไพ่ทั้งหมด 3 กองตรงนี้ก็ใช้สมาธิในการเลือกนะคะ เดี๋ยวมีให้เวลา 5 วินาทีในการเลือกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกนะคะ Pick a Card กองที่ 1 นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจออนไลน์นะจะดีไหมนะคะ เรามาดูกันนะ ใบแรกนะคะเป็น Eight of Wands ค่ะ แล้วก็เป็น Eight of Cup นะคะ แล้วก็เป็น Justice ค่ะ แล้วก็ The Tower นั่นเองนะคะ คราวนี้สถานการณ์ของตัวคุณนะคะ คนนี้เลือก Pick a Card กองที่ 1 นะ คือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวคุณถ้าเกิดว่าทำเกี่ยวกับพวกเป็นพนักงานประจำนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจนำเข้าหรือส่งออก นั่นหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ตัวคุณมีโอกาสที่จะเป็นการเหมือนกับรับรายได้นะคะจากงานหลายๆทางนะคะ เป็นได้ตั้งแต่ว่าตัวคุณอาจจะเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็รับงานเสริมนะคะ มีอาชีพเสริมรายได้อื่นนะ หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอาชีพเสริมนั่นหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทคุณสมัครมาในตำแหน่ง A แต่พอเอาเข้าจริงคุณอาจจะต้องทำ B ทำ C ทำ D ควบคู่ไปด้วยนะคะ คือในช่วงระยะเวลานี้มันก็มีโอกาสที่เราจะต้องจับงานหลายๆทางนะ แต่ต่อให้เราเนี่ยอาจจะมีการจับงานเยอะ แต่นั่นหมายถึงเรามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นรายได้นะที่เสริมเข้ามาเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็มิ้งขออ่านเป็น 2 เคสนะคะ เพราะว่าเคสแรกนะนั่นหมายถึงตัวคุณน่ะเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะลาออกจากงานนะคะ บางคนเหมือนกับว่า พอเรามาในตำแหน่งเนี้ยแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะเราต้องทำงานหลายอย่างมากๆเราอาจจะรู้สึกเหมือนเบื่อๆเหนื่อยๆนะคะอยากจะออกจากงานนะคะด้วยว่าตัวงานเองอาจจะมี detail เยอะรายละเอียดเยอะบางคนอ่ะเจอในเรื่องของงานเอกสารนะคะมันมีความจุกจิกความถูกต้องหรือว่าในเรื่องเอกสารอ่ะบางทีมันมีผลในเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะแล้วถ้าถามว่าละเอียดขนาดไหนก็ละเอียดออกแนวแบบบัญชีแบบนั้นเลยก็ได้นะคะตัวคุณเองก็เลยเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากจะไปหาลู่ทางใหม่ๆนะคะในการทำนะเช่นอยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือหารายได้อื่นๆเพิ่มเติมนะคะส่วนเคสที่2นั่นหมายถึงว่าตัวคุณนะคะอาจจะไม่ได้อยากลาออกนะคะแต่ด้วยบริษัทนะคะมีแนวโน้มที่อาจจะมีการ เบรกหรือพักกิจการลงไปแล้วมีการปลดพนักงานนั่นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณกังวลนะว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องถูกปลดนะคะก็เลยอยากจะหารายได้เสริมเข้ามานะคะคราวนี้ถ้าถามว่าจะดีไหมนะคะ เป็น King of Cup ค่ะ The High Priestess หัวกลับค่ะ Knight of Pentacles แล้วก็เป็น Six of Cup นะคะขอขยาย The High Priestess หัวกลับนิดนึงค่ะ เป็น Eight of Swords นะคะคราวนี้ตัวคุณเนี่ยในระยะนี้อาจจะว่าที่คุณสนใจในเรื่องของธุรกิจออนไลน์ส่วนหนึ่งคือเหมือนกับมันทำที่บ้านได้นะคะตัวคุณรู้สึกว่ามันอยู่บ้านมันจัดการอะไรได้ง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะทำให้มีเงินหมุนสักก้อนหนึ่งนะคะมีเงินเหมือนแบบได้เงินก้อนใหญ่มาสักก้อนเนี่ยเอามาหมุนใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะหรือเอาแบบมาเป็นเงินเก็บมาหมุนในธุรกิจแบบนี้แต่ถามว่าทำแล้วดีไหมมันต้องบอกว่าทำได้นะคะแต่ว่าด้วยกลุ่มลูกค้านะคะหรือในเรื่องของการเติบโตด้านธุรกิจของคุณนะมันออกแนวว่ามันเป็นการขายคนใกล้ตัวนะคะเช่นเป็นพ่อแม่พี่น้องตัวเองเป็นญาติตัวเองนะคะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะหรือกลุ่มลูกค้าที่เราจะไปขายมันเป็นกลุ่มเฉพาะที่มันอยู่ในวงแคบๆนะคะมันไม่ได้แมสเท่าไหร่นะดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะแบบได้เงินก้อนเลยอาจจะยากนิดนึงแต่ถามว่าทำได้ไหมมันก็สามารถทำได้อยู่แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะคือถ้าเกิดคุณไปจับธุรกิจส่วนตัวนะคือมันมีโอกาสที่คุณจะมีการตัดสินใจผิดพลาดได้นะดังนั้นนะคะจะต้องระวังมากๆนะคะคือในการตัดสินใจเนี่ยถ้าเกิดมันมีเวลาที่สามารถยืดเวลาในการคิดวิเคราะห์ได้เราอาจจะค่อยๆตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบแต่ถ้าไม่ได้คือคุณก็ต้องรอบคอบมากๆนั่นเองนะคะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่1นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมิงด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่2นะคะเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดตัวคุณนะอยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะคะจะดีหรือเปล่านะคะ ใบแรกนะคะเป็น Knight of Cup ค่ะ The Star ค่ะ Eight of Pentacles แล้วก็เป็น Eight of Wands นะคะ คราวนี้ในส่วนสถานการณ์ของคุณนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณเองเนี่ยเหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ หรือว่าเป็นการทำงานกับบริษัทหรือรับราชการก็ดี คือมีนายจ้าง ตัวคุณมีโอกาสที่จะมีการพัฒนานะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่องนะ แต่ว่ามันเป็นการพัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะ คือมันมีโอกาสที่เราจะได้มีการเหมือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการที่งานไม่เยอะนะคะ งานน้อยนะ หรือเป็นในเรื่องของการว่างงานก็ได้นะ แต่ทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนสำหรับบางคนถ้าเกิดอยากจะลาออกจากงานเนี่ยมันมีโอกาสที่พอลาออกมาแล้ว มันจะเกิดการว่างงานเป็นระยะเวลานานได้ ดังนั้นแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกนะคะ คราวนี้ด้วยสถานการณ์ตัวคุณเองเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ฉันมีเวลานะคะ ฉันอยากที่จะหาอะไรใหม่ๆทำนะคะ เช่นการเริ่มต้นธุรกิจอะไรสักอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการขายของขายสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามหรือเครื่องประดับอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างก็ต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะได้มีการเริ่มต้นนะคะ สามารถสร้างธุรกิจได้เลยจริงๆนะ เพียงแต่ว่าพอเหมือนกับเราเริ่มต้นเกิดธุรกิจแล้วนะคะ ในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของสินค้าหรือธุรกิจของเรามันจะช้านิดนึงนะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเงินนะคะ ที่จะได้มาเนี่ยมันอาจจะออกแนวว่าเป็นรายได้แบบเป็น pocket money นะ คือมันไม่ใช่ที่แบบสามารถรายได้แทนงานประจำอาจจะยังไม่ได้นะคะ เป็นเหมือนแบบเงินค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เอามาซื้อของหรือว่าเป็นการหมุนเงินได้บ้างนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ เราขอคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่2ค่ะ เป็น Three of Pentacles ค่ะ Five of Wands ค่ะ Seven of Cups หัวกลับแล้วก็เป็น Nine of Cups นะคะ คราวนี้ในส่วนของคำแนะนำนะคะ นั่นก็คือว่าตัวคุณน่ะเหมือนกับมีการวางแผนคิดเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้มันเลยกลายเป็นว่าพอเราวางแผนน่ะมันก็ดีแต่พอเราคิดเยอะมากจนเกินไปนะคะ คิดเหมือนกับว่าเราจะเกิดปัญหาแบบนั้นเราจะเกิดปัญหาแบบนี้ไหมแล้วเราจะแก้ยังไงหาวิธีการนู่นนี่นั่นพอคิดเยอะๆเข้าไปเลยกลายเป็นเหมือนเราไม่ action นะคะเราช้าเราเหมือนค่อนข้างทำอะไรช้าจนเกินไปนะดังนั้นคำแนะนำนะคะก็คือโอเคคุณดีแหละที่คุณมีการวางแผนรอบคอบแต่ว่าคุณเองอาจจะต้องมีการลงมือทำอะไรสักอย่างลงไปบ้างนะไม่ปล่อยให้มันเหมือนแบบ ช้ามากจนเกินไปนั่นเองนะคะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่2นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 3 นะคะ เรามาดูว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวคุณมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นหรือทำธุรกิจออนไลน์ดีไหมนะคะ ใบแรกนะคะเป็น Ten of Swords นะคะ แบบหัวกลับนะ แล้วก็เป็น Nine of Wands ค่ะ Six of Swords ค่ะ แล้วก็เป็น Four of Swords นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จริงๆไม่ว่าตัวคุณจะทำเป็นพนักงานประจำอยู่พนักงานเงินเดือนนะคะ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะช่วงระยะเวลานี้จะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการโดนโกงนะคะ หรือโดนหุ้นส่วนหรือลูกค้าอะไรประมาณนี้ค่ะ โดนหลอกโดนหักหลังประมาณนี้ได้นะ จะต้องระวัง เพราะว่าจริงๆอ่ะตัวคุณเองอาจจะมีเหมือนกับ มีความระแวงนิดๆแหละว่าคุณน่ะกำลังจะโดนอะไรสักอย่างไหมที่มันมีปัญหาบางอย่างจะเข้ามานะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพอที่จะหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ รู้สึกว่ารู้วิธีจัดการแหละแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้มันยังไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะในการที่จะ action หรือทำอะไรนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์เองก็ดี ตัวคุณอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมนะที่จะเริ่มต้นในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนทำธุรกิจอยู่แล้วอยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ตรงนี้อาจจะยังเบรกเอาไว้ก่อน หรือเป็นคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนเองก็ดีนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าพึ่งดีกว่านะ คราวนี้เราขอคำแนะนำสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 3 นะคะ เป็น Nine of Swords ค่ะ Two of Wands แบบหัวกลับค่ะ The Hermit หัวกลับค่ะ แล้วก็เป็น Four of Pentacles นะคะ แบบหัวกลับนะ คำแนะนำสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 3 ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมา แนะนำว่าทุกๆการตัดสินใจให้คุณเชื่อตัวเองก่อนนะคะ ไม่แนะนำให้เชื่อคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่อยากให้ไปพึ่งคนอื่นนะว่าง่ายๆ คุณจะต้องพึ่งตัวเอง แต่ว่าในการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย คือให้คุณนะคะจะต้องมีการเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติใหม่นะคะ เพราะวิธีการเดิมๆที่คุณเคยใช้มันจะเริ่มใช้ไม่ได้ผลในช่วงนี้นะคะ ดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนนะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงล่ะ เช่น บางคนเป็นคนหัวเก่าหัวโบราณ คุณจะต้องมีการปรับตัว คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ๆนะคะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนลู่ทางจะทำให้คุณอ่ะเหมือนสามารถก้าวข้ามปัญหาที่เจอไปได้นะ แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานต่างๆด้วยนะ ดังนั้นก็เลยแนะนำว่าในช่วงระยะเวลานี้พึ่งตัวเองเป็นหลัก แต่ก็ต้องไม่ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามานั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 3 นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับ mink ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ